ปาทีโต คักแท้เนาะโอ้
อืม
เป็นตากินอยู่เนาะนี่เนาะ คัก
หอมเยอะ
หอมอยู่เนาะ
คักหมอหมอธรรมศาสตร์
โอ้โหละปลุกกะกอง สบายดีบ้านสวนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับคอยอีกแล้วพี่น้องไทยบ้านนอกชนเผ่าบรูเนาะพาแม่พี่น้องไป หากอกหากินเนาะแถวภูผาประดงเนาะ แต่นี่เป็นน้ำเซพี่น้องน้ำเซบ้านอาลางเนาะ นำทางมื้อนี้ก็คือบ่าวเต็นใจคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้นอนป่าหากินคือเก่าพี่น้อง เจาะจ้าปะก็สบายเอ้ย จักมานจักตะเวินเนาะมื้อนี้มากันสามคนอีกแล้วพี่น้องและขึ้นไปวิทย์ตัวนี้ก็ยังมีบ้านเนาะพี่น้อง จะมีบ้านอยู่ผักเซผักนี้เนาะแน่พี่น้อง เป็นบ้าน ไทยบ้านนอกชนเผ่าบรูเฮาเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นบ้านที่ อยู่แล้วม่วนหลายพี่น้องอยู่ติดแคมเซเนาะ ทางพูนแมนก็ติด อ่าภูผาประดงพี่น้อง เป็นบ้านที่ ม่วนหลายเนาะอยู่แบบนี้เนาะ ห่างจากแคมทางก็ประมาณ ได้บ่ เจ็ดหลักบ่ บ่ฮอดเนาะ หาหกหลักนี่ได้แล้วบางทีก็ ห่างจากทางเลขเก้าเนาะพี่น้อง บินเลยดูนจนอ่านกัน และบ้านนี่แม่นเขาอยู่ด้นแล้วเนาะพี่น้อง ประมาณสิบหรือว่าสาวกว่าปีแล้วเนาะเขาอยู่นี่เนาะบางทีก็กว่าเนาะ กว่าอีกเนาะพี่น้องเขาอยู่ตั้งแต่ สมัยโบราณตะกี้เนาะ สมัยสงครามเนาะเขา อยู่นี่เนาะพี่น้อง สิไปมื้อนี้แม่น สองคืนคือเก่าพี่น้อง เนาะสิไปนอนป่าหาชมธรรมศาสตร์ หากินของป่าของธรรมศาสตร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไป สองมื้อมื้อนี้เนาะ สองคืนเนาะสิไปเนาะ มื้อนี้ก็มาสามคนคือเก่านั่นแหละพี่น้อง นำหน้าพาทางโดยฐานเต้นใจคือเก่าพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่ามานหรือบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอยู่ป่าแล้วพี่น้อง มีหยังก็เก็บเบิดเนาะเป็นของที่ว่ากินได้เนาะหรือว่ามีค่าเฮาก็เอาเมื่อหมดนั่นแหละพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้เฮาสิไปมื้อนี้ก็ แม่น ข้ามภูตัวนี้ไปเนาะขึ้นไปแล้วก็ลงไปหักพุ่นนี่เนาะพี่น้อง ก่อนสิไปบ่แม่นว่าตัวนี้เนาะบ่แม่นว่าภูตัวนี้เนาะบ่แม่นเนาะก็ไกลหลายเติบเนาะพี่น้องเดินทางมื้อนี้ ถือข้าวถือน้ำไปเลยพี่น้องมีข้าวสารมานำเนาะแล้วก็มีคุน้อยเนาะ เพื่อว่าเฮาลงบนในห้วยมันมีน้ำน้อยๆเฮาแล้วก็สิสะป่าเนาะไผที่ว่าขึ้นภูเนาะขึ้นไปหากินก็ มาก็ต้องได้พักผ่อนอยู่นี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าฮอดจุดนี้แม่น รู้สึกว่าเมื่อยแล้วก็อยากพักผ่อนเนาะพี่น้อง มันไกลบ่ได้แล้วนะจุดนี้นะเป็นจุดที่ว่ารู้สึกว่าอยากพักผ่อนเนาะ รู้สึกว่าเมื่อยแล้วก็อยากชมวิวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราพักก่อนเนาะจะหน่อยเดี๋ยวลุยงานต่อ เบิ่งเส้นทางพี่น้องเอ้ยขึ้นภูขึ้นผานี่ ยากหลายกัดลุใช่ไหมเอ้ย นี่พี่น้อง ปื้อเนาะ ไปได้บ่เนาะบาทนี่ จะแม่งบ่ โอ้ยตากองสิตกเลยบาทนี่
อินแท้เดี๋ยวเอ้ย
นี่
โอ้ยแท้เอ็นเอ้ยเตชูกิโล
ปูดพี่น้อง เป็นวิวงามอีหลี อยู่พุ่นแม่นน้ำเสเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งก่อน นี่น้ำเสพี่น้องเซตัวนี้มันจะไหลอยู่ทับเซมังเฮียงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่พุ่นแม่น อันนะ โรงงานมันต้นพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นแหละซื้อหับซื้อมันต้นเนาะมันต้นแห้งมันต้นดิบกับซื้อเบิดพี่น้อง นี่ทางนี้แม่นบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ บ้านเฮาจะมีทางเล็กเก่าเนาะอยู่พุ่นจับแลนแร่ใช่ไหมเอ้ย ขอโทษขออภัย
Em nó lên tre đó.
ฮักเนาะ
Rồi xài một con ơi. Rắc rắc.
นี่พี่น้องเอ้ยทางให้พี่น้องเอ้ย
Nhớ cái anh nghe tụi
แต่อันแต่เมื่อกี้ช่างเอานั้นเฮาจัง
cái cái cái
นี่ เราไม่ได้เอาได้ผ่าตัดเนาะพี่น้อง จะเอาเป็นควานเนาะควานเนาะ ไปบรูว่าจัดเนาะแต่มือนี่
จัก
เออเราไม่ได้เอาเนาะจักชีเต้นเรามาปาดเนี่ยมีแต่เอา ควานเนาะ นี่พี่น้อง บอกเราขึ้นไปบักไม้อยู่ถึงพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตอีหลีพี่น้องคนชาวไร่ชาวนาเฮา เดี๋ยวสิไปหาเหลาเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องสู้ชีวิตอีหลีเนาะ ไผเฮ็ดเวียกทางไกลทางไกลพี่น้อง ก็อย่าลืมกินฮอดพ่อกินฮอดแม่อยู่บ้านเนี่ยเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เมื่อยๆพี่น้อง
Nhưng bị nhưng bùa đấy.
<laughs> เบิ่งเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวอายะไปใส่อายะบ่มาบ่ แน่มาผู้เดียวพี่น้องอายะอยู่เฮือนเนาะ <laughs> อายะก็เมื่อยเนาะ เอออายะพักผ่อนมื้อนี้มีแต่ช่วยมาผู้เดียว เบิ่งเพิ่นขึ้นตัดพี่น้อง สูงบ่สูงนี่พี่น้องเบิ่งนี่ หลุดลงไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคนสู้ชีวิตทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง นี่ ห่างจากหมู่บ้านไกลๆหลายเติบเนาะพี่น้อง เรามาแต่เช้าเนาะพี่น้อง สามสี่โมงจึงได้กลับเฮือนนี่ ภูสั้นๆทางกะ ภูซันลายพี่น้องย่างก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง จะเป็นไม้ตัวนี้เนาะไม้ติ๋วนี่เนาะ โคตรแข็งเนาะไม้นี่เนาะ
ซื้อ
แข็งอีหลี
ยาก อยู่ภูอยู่ป่าซื้อที่ยาก
เบิ่งพี่น้อง
ไม่ติวนี่
ยอมเราเลยพี่น้อง
นั่น
คนสู้ชีวิตอีหลีเบิ่งควานลาวพี่น้อง
ขวัญสมตา
โอ้ย รักเลือจัดไหมฮะ
อืม
อืมของแท้พี่น้องเอ้ย
ของแท้แท้ว่า
นี่
เลี้ยง
กับบุมียังให้เนาะพี่น้องมีแต่เอายาสูบสองหนึ่งมาให้ลาวเนาะ <laughs> หัวหน้าเพิ่นก็บ่ได้มีเนาะยังติดหนี้เวียดเนาะ <laughs> แต่เราอยู่ภูนี่นี่
เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่
บ่ได้มียาสิสูบเนาะเฮ็ดเวียกเมื่อก็ยาสูบนะแม่น
เยอะกันยาวแกนไปอ่ะเนี่ยยาวเลย
อืม อืม
โอ้นั้นมันชนะคือเรื่องนั่งรับเต้
<laughs>
ตางวยเลย
อืมมันไม่เลย ยายังบ่ทันสูบติยาสูบกับเราสูบบ่ได้แล้วเอาให้เราเลย
อืม
<laughs>
แปะนี่
ของแท้เนาะ
อืม
เราตัดไม้ในลมไปจักลำจักต้นแล้วนี่เบิ่ง ไม้สองอูบก็ล่มแล้วเนาะ
อืม
ควานตัวนี้
ลม
ของแท้เด้อพี่น้อง
ลมเยอะดับแล้ว
<laughs> แต่ว่าต้องอองแหงเนาะคันบ่มีแหงก็บ่ล่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม สู้ๆไป
สู้ๆและชีวิตเฮาเกิดมาแหละ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็สู้ไปเรื่อยๆสู้ๆและ
เออมันจักไปพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ควันซาบตาเนี่ยแหละมันงับใส่ไหม
เนาะอ่าปะตาแม่ให้ลุยต่อ
มัน
เออตกงานแล้วเพิ่นว่า เอาขอให้เป็นดังคน
บัดชวนบัดชวน
คำเขาว่าแท้มื้อนี้ ไปปะแล้วบัดนี้เดี๋ยวเฮาก็ยังเดินทางต่อเนาะ ยังบ่ฮอดจุดที่สิไปมื้อนี้เอาไป ยังบ่เมินจะพูดนั่งล่ะ นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มากอกเก็บมากอกก่อนพี่น้อง เพื่อตามแจวเนาะกินแซ่บพี่น้องใช่แน่
เก็บก่อน
ยังอยู่บ่
เก็บ เก็บตัวนั้น
นี่กกมันเนาะ นี่ กกมะกอกพี่น้องสบายตามแจวเนาะเก็บมะกอก แซ่บเลยพี่น้องแจวมะกอกนี่ จำลวกผักบ่ อันใดหนูจำยังปีกมาจำโอ้แซ่บครับพี่น้อง
แดงเลย อ่างเนาะ เก็บออก
มาพี่น้อง สิเขาไปเบิ่งเทียงเนาะ เทียงไห้พี่น้องนี่พี่น้องเขานอนอยู่นี่เลย เนาะเห็ดไห้นี่ บนพาเนาะ
นี่เลยเชื่อชิชาเลย
นี่ ดอนไหนจะตาลบ่กินเพื่อน
ตาม
เออพื้นแน่ เออ
นะ ข้าวต้มกระซุป
น้ำผักบ่
เออ
โอ้คักแท้เนาะพี่น้อง
พัก ข้าวต้มเขาอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ป่าธรรมศาสตร์อีหลีพี่น้อง
ต้มไว้น้ำ <laughs> ต้มน้ำผักเนาะ
อืม
คิดว่าเขาต้มยังเลยเนี่ย ครบเนาะ
กลักกลักกลัก
<laughs>
เกะจ้ากเราตรงๆ
ขอผักขอยาน้ำข้าวอีกวันนี้เอามาแต่เฮือนยังขอน้ำข้าวเนาะ <laughs> คือมาได้แล้วเจ้านี่
ก็ได้แต่บัตรเลยเดี๋ยว
ก็ เอ็ดอะไรเป็นก็ให้ไข่ เนี่ยได้เลย
นี่
จันได้มาจับประตูไหม
เอาเรื่อง
บ่
ฮะ
จันได้จ้าจัน
ตาม
จันได้จะเอี้ยนนะชู
ไว้
จ้ากวดมันได้กวดนักไปก็เนี่ยตะขับนะไป
เพื่อกิน
ไก่อื่นจะใต้แข้งกี่กี่เปรี้ย
นี่เพิ่นก็บอก กินข้าวอยู่นี่เนาะ
แน่เจ้า
เออไปเลยสิ
กูแน่
เออนายเย็ดคล้ายบ่
เออเอ็ดไปเด้อมาเด้อก็เปิดเอ็ดเอ็ดยังกี่เนี่ยตะอ๋อ
เออ
ไปไป
<laughs>
กะกันนั่น
นี่พี่น้องจูดจะ
ตาเลยก็แย่
<laughs> เขาจะจูดจะซักเข้าเติมอีกเนาะอันนี้เนาะ เขาจะเป็นสองเถื่อเนาะปีกายก็ซักเข้าเนาะปีนี้ก็ซักเข้าอีก แล้วว่า เย็นเนาะเที่ยงแบบนี้เนาะใส่หญ้าคาเนาะคันใส่สังกะสีเนี่ยร้อนยาม นี่เนาะ แต่ว่าใส่หญ้าคานี่อากาศมันเย็น มันบ่อึดอัดเนาะเพิ่นกำลังกินของเขาได้มื้อนี้ได้ <laughs> มาแต่เฮือนมากินนูเขาอยู่พี่อีกโอ้ยบ่ได้เรื่องแล้วเจ้านี่ <laughs> ตอนนี้ข้าวสารกระแตะเนาะ เพื่อจะไว้อันนะคูดเข้าปีหน้าแล้วก็จะใส่อยู่นี่เนาะนี่ตั้งขึ้นแล้วก็ถอกใส่พี่น้อง เขาจะเฮ็ดเป็น เล้าเข้าอะไรเนาะนี่ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินอยู่เตียงไห้เพิ่นนี่เนาะเจ้าของมันออกไปทางไห้แล้วพี่น้อง
คนไหนคนไหนหนาว เจ้าเขาช่อง
<laughs> ได้กินอาหารเขาอีกวันนี้ นี่หนูพี่น้องเนาะเพิ่นใส่ละกับเนาะ
อืม
นี่ มาแต่เฮือนมากินข้าวอยู่พี่โอ้ยพี่น้อง
เอาเอา นี่กระโตก กระโตกธรรมศาสตร์
<laughs> เจ้าของวันนี้นี่ปะได้บ่ได้กินนำกันแล้วเพิ่นออกไปทางให้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วเนาะ นี่เพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ออกไปทางให้ เฮามาแต่เฮือนก็กินข้าวมามาพี่น้อง
อืม
แค่นี้ลองแค่นี้เนี่ยก็ตายห้าม
กินข้าวนำกันพี่น้อง
เออเออ
กินข้าวเช้านำกันเนาะ
แล้วเนี่ยโตบูกับตะไคร้
อืม
เนี่ยเรื่องมันก็ตาย
โอ้คักเนาะ
อยู่ก็ตายที่แน่รัก
อืม
หนูพี่น้อง นี่แม่นดักแด้เนาะ
เนี่ยตะบันกลัก
พยากอะมา
เนี่ยยังกลักเนี่ยแต่เนี่ยตกเนี่ย
อืม
<laughs>
กลักนั่นเลยตอนหอกนี่เนี่ย
เบิ่งก่อน
เนี่ยตายเนี่ยไปเนี่ย
อืม
แต่แต่ตะเรียกไม่นี่
เอาเรื่องอยู่เนาะ
จ้ากรูจ้าจะบ่อยพุทธ
เอา ท้ายกี่กัน
คักบ่
หักเลย แสบ อืม มันกลายพุ่ง อืมเอาหน่อย เนี่ยอืม
เห็นเอาหน่อยกัน นี่พี่น้อง หูอ่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันกินนี่ ปาดพี่น้อง
นี่กระอะไร
นี่
ซ้ำบอบมันไป
ปา หูอ่อนพี่น้อง อ่อนใหญ่เนาะ ใช่หูมันเข้าเด้
อุ่นระดับ สามโลสี่โลอุ่น
แม่นน้อยๆเนาะ นี่ ยังทันออกบ่
นี่ แต่มีตายมีตัวแล้ว
โอ้ยังเลยเนาะ มันอัดไว้หูมันพี่น้อง มันโกกเรียบปิดอ่ะ
โอ้
ป้ามันกินกระทึกเลยพี่น้อง เบิ้งมันขวัดนี่ พี่ลึกอีเลยเนาะ ป้ามันออกมาทิ่มทางนี้อีกเนาะ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ ป้า เบิ้งมันตัดนี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่มันตัดนี่
นี่ก็ได้
นี่พี่น้อง พี่มันขึ้นไปตัดพี่น้อง หมดเลยเนาะมันกัดนี่เนาะนี่
มันเละพิลทางนี้กันนี่ก็บูด
นี่ ป๊าดนี่พี่น้องเห็น เอ้ามันตัดนี่ นี่ <laughs> ซ้ำกับผ่าเลยพี่น้องมันซ้ำกับเอาผ่าตัดเลยนี่ ป๊าดนี่พี่น้องเห็นบ่ แม่นว่าคนตัดได้นี่ได้ ของแท้ได้พี่น้อง นี่
นี่ก็ตำของตีเชียงปีดูยีนเลย
ป๊าด
นี่มากิบไว้นี่ครับ น่าเลื่อน
น่าให้ได้
นี่เล่น
นี่ ใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ ป้าไม้ซ้ำแคนนี่มันตัดบัดเดียวเลยเนาะ
นี่
มันตัดหมดเลยไม้นี่พี่น้อง
หมดหลัง
โอ้มันบักหมดเลยเนาะ
นี่นี่นี่แหละโปรเว้ย
<laughs>
เฮ้ยมันกิดนี่
นี่มันตัดพี่น้อง
กูปีลื่นปืดนี่
ป้าหมดเลยมันบักโอ้มันบักไม้นี่เนาะ
เออ
คักไอดีพี่น้อง
คุณหูมัน
ใหญ่ในระดับ สามขาเลยเนาะ
อืม ไหนหรือมันเลยอยู่ในเดือน
ไก่ปลาฟักไข่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัวแม่มันแล่นไปพุ่นแล้วพี่น้อง นี่ ปาดพี่น้อง ให้จ่อยแล้วมันตาตาบอกกัน
ทิลตุยกลวงยาวเอ้ย
<laughs>
ในเชิงกลอก แต่กันตะลุยปี สิเนียนก็
คักไอเลยพี่น้องเอ้ย ปาดที่โต คักแท้เนาะ ไปอย่าไปตองมัน
ไปเตือนละ
<laughs> อย่ามันปล่อยมัน ปล่อยมันเกิดลูกซะ
รถเล็กเนี่ยเดิน
ทางอีหลีเนาะพี่น้องเนาะไก่ป่าฟักไข่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็ บ่ได้ยิงมันเนาะปล่อยมันไปซะ บ่ได้เอาไข่กะปะอยู่หั่นแหละพี่น้อง ให้มันเกิดลูกซะ นี่พี่น้อง ปาดน้ำห้วยก็แห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งป่านี่พี่น้อง ปาดปลาเนาะ ปลาซิวปลาปลาซิวพี่น้อง หลายอีหลีพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีเนาะ นี่ ปลาคักอีหลีเนาะ นี่โอ้ยสบายเอ้ยมากาทางนี้ มุยดับสบายเอ้ยเฉลยนี่ล่ะ
ตูรีบ
มวยก็เป็นเด้อมวยก็เป็นเด้อ เห็นอยู่เนาะ เห็นบ่
không chú tại sẽ nằm này
ปลาน้อยหลายได้พี่น้อง
này két lắc
แต่มันเข้าตามใบไม้หมดเนาะ
ปลาซิว
เอาตั้งก้อยเอา
À tao coi tao moi cho đông.
เอา
Ê tengah tê tengah ke bờ tengah.
บาดเลย
Ừ เอาอีกแล้ว
ไปแล้วไหนต่อกินไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ แยกจีปากนี่เลย มาพี่น้องตอนนี้ก็กำลังก้อยป่าพี่น้อง อยากกินก้อยป่าเนาะ นี่ก้อยอยู่กินอยู่ป่าเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ซอยหอมแดงใส่พี่น้อง บ่มีเคียงแล้วแหละ
อยู่ป่านี่แหละ
อยู่ป่าอยากได้ครบกับบ่มีแล้วเนาะแท้ มีดนะฮะก็พ่นใหม่บ่ขาวเลยเนาะ โดนมากเต้มึงทายครบหมดอัน <laughs> โดนมาก
ไม่มังไม่ดัง
เออ
ไม่ปลาเบิด
บีบมะนาวใส่พี่น้องเอ้ย แม่นมะนาวมะกอกเนาะ
มะกอก
<laughs> มันก็ว่าไปทั่วแล้วว่ามะนาว มันก็บ่แม่นแล้วเว้ย
ใส่มะกอกเลยเลยสี่หน่วย ให้หวานเปรี้ยว
<laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายได้นี่เลย
ไปเนาะ
เออ
ให้มันเผ็ดๆนี่
อืม มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด กินข้าวปลาพี่น้อง นี่ น่ากินเนาะ นี่คุกคิงลงไปอีกบัดเหนียว ให้มันแซ่บๆจุกๆไปเลย
สำเร็จเลย
สำเร็จเลย เออสำเร็จกระจัดไปเลยแหละ
อืม
คัก
หอมเยอะ
หอมอยู่เนาะ กินจังสีพี่น้อง จังสีเลยนี่ เอาเรื่อง ตัวใหญ่แล้วนะ หนอดส้มเพื่องหนอดส้มมึง กลับไปเลย เฮ็ดบาทนี่
คัก
นี่
อืม อืม อืม
หมดเลยมันเห็ดพี่น้อง
อืม เยอะไปจักแสบจักกูแสบเลยพี่น้องเลย
เกลี้ยงเลย
ไปเลย
นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็จะทำการลาม ปลาเนาะนี่พี่น้องปลาซิวพี่น้อง โอ้ไปซ่อนเมื่อกี้แถวห้วยนี่เนาะ พี่น้อง นี่พี่น้องปักหลายๆเลยพี่น้อง ตามสกินโลดมานี่พี่น้องเอ้ย นี่ลามใส่กระบังใหม่แซ่บๆพี่น้อง
เอาดึกๆให้แซ่บ
อุ้ย อุ้ย มันดินตลอดพี่น้อง ให้มันดินในกระบังนี่แหละมาครับพี่น้อง ตอนนี้ กำลังลามปลาเนาะพี่น้องเนาะ ลองลามปลาซิวพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงจังหน่อยนี่
ลามดึก
โอ้หากินยังก็บ่ได้เนาะมื้อนี้มันบ่ค่อยมานพี่น้อง มานแต่ปลาซิวเนาะมื้อนี้ นี่กำลังกำลังพดพี่น้องเอ้ยกำลังพดแซ่บๆโลดมื้อนี้แล้วสุกแล้ว
ๆเฮ้ยชุกบอก
มันกระเต้าลือเยาเอ้ย กระเต้า
อืมอายุมันต้องบุลบุล คักมอมอธรรมศาสตร์
โอ้โหลึกลุกกะกอง
ทวุลึกหาจะแกวโลกทำการธุรการ
ดีเลย
เอ้ย
นี่
พอเนาะ
เออ
เดี๋ยวกินบ่หมด
เบิดจังหน่อยก็เอาอีก
อืม เอาเอา
นี่พี่น้องโอ้ยแสบแสบบาดนี้ มามามาใส่เข่าออกบาดนี้ ในทง
อ่ะ
อืมพี่น้อง
ครับ
เสร็จเลยเสร็จเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
รอบดึกเนาะ
อืม อืม โอ้ ดึกก็แสบ ช่วยก็แสบ อืม
แสบตลอด
อืม
อืม
อืม อืม
อืม
โชว์คองเลย อืม อืม
เห็นดีด้วย ลวกปากไหม
อืม
<laughs>
กองหัวใจ
ลงหาไหม
กักเกะอะไรนะ
อืมอืม
กักเกะ
<laughs> มันสนใจ
แอมไอ อืม
มันก็อังไส้
คันไม่ไป <coughs> คันไม่ไปเจอเลยนะ ไม่จ้าลึก เงี้ยก็ต่อคือ
เนี่ย
อืม
อืม อ่า หักแท้
เอ้า
อืม
เอ้าเอ้า
<laughs>
กระกรักทั้งเลย ไม่มองครับ
แล้ว <laughs>
พักเต้นลองเลย
อืม
ว้า
อืม
โหสุดๆเลยพี่น้อง
พดเฉย ซ้ำกับเตาฮ้อนเลยเนาะ
อืม
เออเนี่ยจ้ะ
เนี่ย
อืมบ่เบิดซ้ำแม่นบ่
อืมบ่บด
น่ะกินบ่เบิดจงไว้มื้ออื่นอีกซะ
อืม จกตรงจะข้างเอามาอีก
<laughs> อืม
บน
อืมพี่น้องเอ้ย
มากินซอยกันนะ
อ่า